ครับก็ สวัสดีทักทาย เนาะเพื่อนๆ เค เอฟ ซี ช่องวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง นะครับวันนี้ก็ กับถอด ซ่อมระบบ ปั๊มแดงเนาะเรียกปั๊มแดงจริงไม่ได้ปั๊มมันเป็นกระบอก เนาะแต่ก็เรียกกันติดปากว่าเป็นปั๊มแดง ครับก็นะครับถ่ายท่านดูท่านคงจะเห็นบ้างเนาะ ครับมันเป็นรอยเป็นไรครับไม่ต้อง ผมผมไม่ตีปอกเนาะอาศัย ผมผมไม่ตีปอก เนาะทำไงถึงมันแผลบขนาดนั้นนี่ครับ ครับซื้อตัวขัดกระบอกลูกสูบเนี่ยครับ ครับขัดเข้าไปเลย ปั่นเข้าไปเอาให้ชอบใจครับนะ มันแผลบครับ ครับแล้วที่ปัญหาที่มันเกิดเนาะสำนีคันนี้เป็นรถ ห้าพัน ครับ เนาะคันนี้เป็นรถ ห้าพัน รถ ห้าพัน คือปั๊มมันเล็ก เนาะปั๊มเล็ก แรงดันอาจจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่มากแต่ คือการส่งน้ำมันมันจะไปได้ช้ากว่ามันจะทำให้ขึ้นช้าครับ คือแถวบ้านผมที่เขาแก้กันแล้วผมก็ทำใช้กันมาเนี่ยครับ คือเขาเรียกว่าตอนเนาะที่อื่นเรียกไงไม่รู้แต่แถวบ้านผมก็เรียกตอน นะครับเอาสองตัวนี้ออกครับเนี่ย ตัวนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แล้วผมทำได้แต่ผมไม่ไม่ค่อยจำอุปกรณ์นะครับ เอาสองตัวนี้ออกเลยครับ อีตัวนี้คือคืออยู่ตรงนี้ครับเนี่ย ถ้าไม่ซื้อน็อตก็เป็นน็อตห้าหุนเกลียวละเอียดครับเนาะซื้อเกลียวตลอดมาแล้วมาตัดเอาตัดอุด นะครับหรือไม่ก็ตัดตัวนี้ครับเนี่ย ตัดแค่คอแล้วก็เชื่อมครับ เนาะเอา เนาะเชื่อมแล้วก็ขันปิดเนี่ยเอาพวกนี้ออกให้หมดเลยครับข้างในเนี่ย ครับ เนาะ ก็มันมันจะยกได้ไวขึ้นครับ เนาะมันจะยกได้ไวขึ้นถ้าเอาสองตัวนี้ออกอะ เนาะแต่ก่อนผมเอาแต่เขาจะใช้แต่ตัวนี้เขาจะเอาออกตัวนี้กันเขาเรียกตอนเนาะภาษาภาษาช่างเขาเรียกตอนครับ เอาสองตัวนี้ออกเลยครับ มันจะยกได้ไวขึ้น เนาะสำหรับปั๊ม ห้าพัน เนาะสำหรับปั๊ม ห้าพัน เดี๋ยวผลงานเป็นยังไงผมจะจะรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยว เปลี่ยนหมดครับปั๊มก็ยังใช้ของเก่าอยู่แต่ซื้อลูกยางมาแล้ว เนาะถ้ามันไม่ work เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นของ หกพันหกร้อย เนาะตอนนี้ลองลองปั๊ม ห้าพัน ดูก่อน เพราะว่าถอดออกมาเนี่ยครับลูกยางขาดก็มีเนาะร่วงหมดเลยลูกยางลูกยางไม่มีติด ไม่มีติดกระบอกแล้วเนี่ยไม่มีติดพวกนี้เลยเนี่ยร่วงหมดเลยติดอยู่กับฝาหมด เนาะแสดงว่ามันหมดอายุไขของมันนานจัดครับ รถคันนี้สิบกว่าปีผมเปลี่ยนไปหนเดียวลูกยางเนาะ ครับซื้อมาจากอยุธยา ครับก็ถ่ายให้ดูครับเนี่ยครับสำหรับ เราทำใครเป็นรอยครับไปซื้อตัวนี้มาครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสาธิตวิธีการเอาลูกสูบ ใส่ให้ดูจริงผมนี่ผมใส่เป็นซีลแล้วครับเนี่ย อ๋อนี่นี่ใส่เป็นซีลไปแล้ว เนาะตัวละสี่ร้อยซีล เนาะใส่ตัวเดียวครับไม่ได้ กึ่งกึ่งร่องขยายนิดหน่อยแต่ของ ถ้าใครจะใช้ก็ถ้าหาของแบบ ตรงรุ่นได้ก็หาของตรงรุ่นครับเพราะมันจะง่าย เนาะแบบนี้ต้อง โอ้ต้องใช้วิชามารครับ เนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าใส่ยังไง ไม่รู้ไปไหนแล้วไอ้เครื่องใส่ผมอะ ต้องใช้ไอ้ เนาะอีตอนใส่ก็ยากครับอีตอนเอาลูกยางใส่ก็ยากดึงซะยืดไปเลย เนาะก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูครับอีตอนเอาลูกสูบใส่ทำไง เนาะก็เอาสั้นๆก็ว่าจะสั้นๆเนาะเล่นไปสักสามนาทีลงสี่นาทีแล้ว ครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะใครเห็นว่า มีประโยชน์เนาะถ้าใครเก่งแล้วก็ผ่านไปครับไม่ต้องดูเสียเวลาทำมาหากินเนาะเอาแต่คนที่อยากรู้ครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ